พวกเรารู้ไหมว่าเมื่อร่างกายของพวกเราเนี่ยที่พวกเราคิดว่าเป็นร่างกายเราเนี่ย รู้ไหมว่าร่างกายเนี้ยมันอยู่ได้ไม่นานพวกเรารู้ไหม แล้วพวกเราว่าพอร่างกายนี้มันแตกสลายไปแล้ว มันเหลืออะไร มันเหลือจิตของพวกเรา ที่ประกอบไปด้วยอวิชชาเหมือนเดิมพวกเรารู้ตรงนี้ไหม จิตของพวกเรานี่ เขาประกอบไปด้วย จิตตสังขาร เมื่อมีจิตก็มีจิตตสังขาร จิตตสังขารมันเป็นนามธาตุ จิตของพวกเราเขาอาศัย จิตตสังขารนี่แหละ อาศัยอาการกระเพื่อม ของจิต เป็นเครื่องมือในการปรุงแต่ง แล้วก็กระเพื่อมปรุงแต่ง ถือครอง ร่างกายต่อ เมื่อจิตพวกเราได้ออกจากร่างกายนี้คือร่างกายนี้มันอยู่ไม่นานพวกเราเข้าใจตรงนี้ไหม มันอยู่ได้ไม่นาน แต่พวกเรากลับ ไม่รีบทำมรรคผลนิพพานให้มันแจ้งโดยเร็วที่สุด พวกเราเหลือเวลาไม่มากนะ ชีวิตนี้มันอยู่ได้ไม่นานหรอก อาจจะเป็นวันนี้คืนนี้ ก็ได้ อาจจะไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ร่างกายนี้ก็หยุดทำงานก็ได้ มีเหตุปัจจัย108อะไรที่ทำให้ร่างกายนี้หยุดทำงานนะ พระพุทธเจ้าจึงได้สอนให้พวกเราอย่าเป็นผู้ประมาท พวกเราจะต้อง แจ้งในธรรมให้เร็วที่สุด หมายความว่า จิตของพวกเราเนี่ยทำไมถึงต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะไม่จบไม่สิ้น วิธีการใดเหรอที่ทำให้จิตพวกเราแจ้ง พ้นจากวัฏฏะสงสารนี้สักที นี่ประเด็นคือมาเข้าใจแค่นี้เอง เพราะงั้นนี่พระอาจารย์ก็จะเน้นชี้ให้พวกเราได้เห็นว่า ร่างกายเนี่ยพวกเรามาได้ภาชนะเป็นมนุษย์เนี่ยมันโชคดีสุดๆผู้ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมาเจอพุทธศาสนาเนี่ยโอ้ยิ่งเป็นเรื่องยากเลยนะ บางคนเจอพุทธศาสนาแต่กลับหลงทาง จับหลักทำอะไรไม่ได้เลยไม่เกิดมรรคเกิดผลอะไรเลย ได้แต่จำเก่ง เนี่ยเป็นผู้ที่พลาดไปแล้วจากอมตะธรรม พวกเราโชคดีมาเจอพุทธศาสนา พวกเรารู้ไหมว่าธรรมะเนี่ยมีอยู่แล้วที่จิตของพวกเรา พวกเราเคยได้ยินเรื่องแค่นี้ไหม ธรรมะเนี่ยมันเป็น อากาลิโกเนี่ยไม่เกี่ยวกับกาลเวลาเนี่ย มันแสดงความจริงแสดงอนัตตาอยู่ต่อหน้าต่อตา ตำตาตำใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทำไมพวกเรา จับหลักธรรมตรงนี้ไม่ได้ พวกเราฟังไว้ให้ดีนะ ธรรมะเนี่ยมันแสดงอนัตตาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ตลอดเลยเราเดินอยู่มันก็แสดงอนัตตาอยู่ตอนนี้ เรานั่งอยู่มันก็แสดงอนัตตาอยู่ตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่มันก็แสดงอนัตตาในขณะกินข้าว อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้พวกเราเห็นเลย ว่าการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันและพวกเราพร้อมจะบรรลุธรรมได้ทุกขณะจิต ไม่เกี่ยวกับเด็กคนแก่คนพิการผู้หญิงผู้ชายบรรลุธรรมได้ทุกคน1,000,000%ฟังธรรมะพระอาจารย์ มากๆ พวกเราจะหมดสิ้นสงสัยพวกเราจะน้ำตาร่วงพวกเราจะเบาจะโล่งพวกเราจะเข้าใจว่าการไม่เกิดมันเป็นยังไง พระอาจารย์นี่แสดงธรรมแต่แก่นของพระศาสนาพูดแต่เรื่องจิตชี้ให้พวกเราเห็นธรรมในธรรมเขาเรียกว่าเห็นอนัตตาในสภาวะปรุงแต่ง ซึ่งมันปรากฏอยู่ตลอด พวกเรามีธรรมะ ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาต่อใจอยู่ตลอด